สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ แต้มจันทร์ รหัส ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
ดิฉัน นางสาวสุการา จันเทพ รหัส ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาวฐิติมา คงใหม่ รหัส ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ
ได้เวลาของโลกนิทาน สะพานสายรุ้งทอดยาว จากดวงดาวสู่ตัวเจ้า จากตัวเจ้าสู่ดวงดาว มานั่งดู มาฟังนิทาน
นิทานเรื่อง หัวผักกาดยักษ์ บ้านหลังนี้ซึ่งเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม บ้านหลังนี้มีตา ยาย หลาน และเพื่อนสี่ขาอย่างเจ้าหมาและเจ้าแมว ในทุกๆเช้า คุณตาจะถือจอบคู่ใจออกไปที่สวนเพื่อพรวนดินและดูแลพืชผักที่กำลังเติบโต คุณตาเป็นคนอารมณ์ดี มักจะผิวปากหรือร้องเพลงให้กับพืชผักในสวนฟัง
ในสิ่งที่เด็กๆของเราเฝ้าดูแลและพรวนดิน ขุดหลุมแล้วหยอดเมล็ดลงยังคงเฝ้ามองเจ้าโต กลบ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 เสียงคลื่นคลื่นฝนฟ้าผ่า ต้นไม้น้อยเติบโตเพิ่มการเบิกบานต้อนรับวันใหม่
วันนี้ตาตั้งใจจะมาเก็บหัวผักกาดที่ปลูกไว้ แต่สายตาก็ไปสะดุดกับหัวผักกาดหัวหนึ่ง มันใหญ่โตผิดปกติ มันใหญ่เสียแทบเท่าตัวตาเลยทีเดียว
โห เจ้าหัวผักกาดหัวนี้ใหญ่กว่าทุกๆหัวที่ปลูกไว้เลยนี่นา
ตาอุทานด้วยความประหลาดใจ ตาออกแรงดึงสุดกำลัง
งืม งืม งืม
แต่หัวผักกาดก็ยังนิ่งสนิท ตาดึงแล้วดึงอีก เหงื่อเริ่มไหลซึม แต่ก็ยังไม่ขยับเลยสักนิด ตาจึงเรียกยาย
ยาย ยายจ๋า มาช่วยตาดึงหัวผักกาดที ได้เลยจ้ะตา
ไม่นานยายก็เดินออกมาจากบ้าน ยายเห็นหัวผักกาดก็ถึงกับตาอ้าปากค้าง
โอ้โหตา ทำไมเจ้าหัวผักกาดนี้ มันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ใช่ยาย เพราะเราสนใจดูแลมันอย่างดีไง เรามาช่วยกันดึงอีกครั้งดีกว่า
แต่ก็ดึงไม่ออก ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความงุนงง ยายจึงหันไปเรียกหลาน
หลานเอ้ยหลานมาช่วยมาช่วยยายดึงหัวผักกาดหน่อย ได้ครับยาย
หลานรีบวิ่งอย่างรวดเร็วด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นหัวผักกาดก็ถึงกับตาโต
โอ้ หัวผักกาดมันใหญ่จริงๆเลย
หลานเกาะหลังยาย แล้วทั้งสามก็ช่วยกันออกแรงดึงอีกครั้ง
หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ
เสียงทุกคนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังแน่นิ่งอยู่กับที่ หลานหันไปมองรอบๆ ก็เห็นเพื่อนบ้านเดินผ่านมาพอดี จึงรีบตะโกนเรียก
น้าครับน้าครับมาช่วยผมดึงหัวผักกาดที ได้จ้าได้จ้า
เพื่อนบ้านใจดีรีบวิ่งเข้ามา แล้วก็วิ่งมาเกาะหลังหลาน แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันออกแรงดึงอีกครั้ง
หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ
ทุกคนดึงจนหน้าแดง แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังไม่ยอมขยับเลยสักนิดเดียว ในตอนนั้นเอง เพื่อนบ้านเห็นเจ้าหมาจึงตะโกนเรียกเจ้าหมา
เจ้าหมาเจ้าหมามาช่วยพวกเราดึงหัวผักกาดที
แล้วก็วิ่งมาเกาะหลังเพื่อนบ้าน ทุกคนจึงช่วยกันออกแรงดึงอีกครั้ง
เอาหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ
แม้จะเพิ่มเจ้าหมามาช่วย แต่เจ้าหัวผักกาดก็ยังอยู่กับที่ เจ้าหมาจึงหันไปเห็นเจ้าแมว จึงตะโกนเรียกเจ้าแมว
เจ้าแมว เจ้าแมว มาช่วยดึงหัวผักกาดที
แล้วก็วิ่งมาเกาะหลังเจ้าหมา เจ้าหมาเกาะหลังเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเกาะหลังยาย ยายเกาะหลังตา แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันดึงอีกครั้ง
หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ
และในที่สุดหัวผักกาดใหญ่ยักษ์ก็หลุดออกมา
โอ้มันช่างใหญ่จริงๆเลยครับ
คุณตาประคองหัวผักกาดยักษ์ขึ้นมาอย่างยากลำบาก แล้วนำไปให้คุณยาย เพื่อทำน้ำซุปหัวผักกาดแสนอร่อย เมื่อถึงบ้าน คุณ ยายตั้งไฟ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ส่งกลิ่นหอมมากๆเลย
ว้า
ว้าว
ว
และในที่สุดซุปหัวผักกาดก็เสร็จ ยายตักซุปให้ตา ตักให้หลาน ตักให้เพื่อนบ้าน ตักให้เจ้าหมาและเจ้าแมว ส่วนตนเองเก็บไว้ทานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมทุกคน
ใช่
ใช่
มากเลย
เลยอร่อยมากๆเลย
จริงๆไม่ว่าเมนูไหนก็อร่อยมากๆเลย
ทุกคนต่างยิ้มแย้มและมีความสุขที่ได้กินอาหารอร่อย และทั้งหมดนี้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ